สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว ดี เอ็กซ์ guts wing หมายเลขหนึ่งหรือว่ายานจากซีรีส์อุลตร้าแมนทีก้านั่นเองนะฮะ กล่องนี้นะครับเป็นงานฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี TDG นะครับ ไม่ได้กลับมาแค่ยานเดิมๆนะ แต่ว่ามีเพิ่มเติมลูกเล่นเข้าไปด้วยครับ ก็คือแสงและก็เสียงอีก เก้า เสียงนะฮะ ยานนี้นะครับยังสามารถเปลี่ยนโหมดได้ถึง สาม โหมดด้วยกันนะ และยังไม่พอกล่องนี้นะครับแถมฐานตั้งมาให้ด้วยนะ นี่เอาไว้ตั้งโชว์แบบหล่อเท่ตามสไตล์วัยรุ่นขาโจเลยนะครับ เอาล่ะ เราไปดูเรื่องของยานนี้กันเลย เอาละครับคุณผู้ชมเราก็มาเริ่มการเปลี่ยนโหมดของยานก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ยานอยู่ในโหมด Standby นะฮะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นโหมด Flight นะครับ โดยการดึงปีกด้านหลังขึ้นมานะฮะ แบบนี้นะครับ นี่ ง่ายๆ easy มากนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมด Flight แล้วนะครับ สวยงาม มันลงตัวมากเลยนะครับสำหรับยานนี้เนี่ยฮะ ฟิว นะ เท่ครับเท่เท่ผมชอบมากเลยนะ ยาน guts หมายเลขหนึ่งนะครับ เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็น hyper mode นะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ ดึงออกมาฟึบแล้วก็หมุน เอาแง่งตรงนี้ครับ ใส่ไปในรูตรงนี้นะฮะ จึ๊บแบบนี้ครับทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่คือ hyper mode นะฮะ ง่ายดีใช่ไหมรวดเร็วเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะ และนี่ก็เป็นลูกเล่นของการเปลี่ยนโหมดนะครับ สวยงามไหมคุณผู้ชม ดูดีเลยนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่น ลูกเล่น แสงและก็เสียงกันนะครับ เปิดสวิตช์ด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม ใส่ถ่านกระดุมสองก้อนนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ อ่า เปิดแล้วก็มีเสียงด้วย ยังไม่พอมีไฟต่างหาก เริ่มที่การกดครั้งเดียวก่อนนะครับ กดปุ่มด้านล่างตรงนี้นะ โอเค กดครั้งเดียวผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาลองกดค้างดูนะฮะ ก็จะเป็นเสียงยานตกแบบนี้นะครับ แต่จะมีสามแบบด้วยกันนะฮะ และก็เสียงสุดท้ายนะครับที่ผมไม่คิดว่าเขาจะใส่มานะครับแต่ก็มีมานะครับ เสียงแปลงร่างอุลตร้าแมนทีก้าแต่ก็พอเข้าใจได้นะว่าเสียงแปลงร่างเนี่ยมันก็มีหลังจากยานตกไปแล้วนะครับเสียงมันก็ควรจะมีดีแล้วที่ใส่มานะครับถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ดี เอ็กซ์ guts wing หมายเลขหนึ่งนะฮะคลิปหน้านะครับเราจะมารีวิว guts wing หมายเลขสองกันนะฮะบอกเลยว่าจัดเต็มไม่แพ้กล่องนี้แน่นอนครับและถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะได้มาเล่นบ้างนะครับสามารถติดต่อร้าน Kyozaki Toy ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่ next review นะครับสวัสดีครับ